ถ้าพูดถึงรถไฟทะลุตึกก็ต้องเป็นเมืองนี้เลย ฉงชิ่ง จุดเช็คอินของนักท่องเที่ยวที่ทุกคนต้องมายืนอ้าปากและทำท่าแปลกๆเหล่านี้ เพื่อจะถ่ายคอนเทนต์กับรถไฟสายนี้นั่นเองค่ะ วันนี้แอดมินได้รวบรวมความ create ของนักท่องเที่ยวมาให้ชมกันค่ะท่าแรก basic ก็ต้องถ่ายเลย คือการยืนอ้าปากเพื่องับรถไฟทั้งขบวนลงท้อง หรือจะเปิดแขนเสื้อให้รถไฟมุดลงไปทั้งขบวน เอามือช่วยดันขบวนรถก็เก๋ดีเหมือนกันนะคะแอดเชื่อว่าคนไทยถ้าไปเที่ยวเนี่ยต้องมีท่าที่ create ไปท้าชนแน่ๆเลย ลองคอมเมนต์กันเลยว่าถ้าเราไปเที่ยวเนี่ยจะถ่ายท่าไหนดี ฉงชิ่งถือเป็นอีกหนึ่งเมืองแปลกในโลก เพราะมีลักษณะของสถาปัตยกรรมที่แตกต่างจากเมืองอื่นในจีน และที่สำคัญใช้เวลาบินจากไทยเพียง สาม ชั่วโมงเท่านั้น มีที่เที่ยวไฮไลท์มากมาย ทั้งหยงหย้าต้ง ตึกไม้สไตล์จีนเก่าแก่ ตั้งอยู่ริมแม่น้ำ มีไฟประดับสวยงามตลอดทั้งคืน เจียฟางเปย อนุสาวรีย์ปลดแอก แหล่งรวมที่ช้อปปิ้งใหญ่มาก เต็มไปด้วยสินค้าแบรนด์เนม เมืองโบราณซือชีโค เมืองโบราณอายุกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย ปี เต็มไปด้วยร้านขายของและอาหารแบบดั้งเดิม และยังเป็นเมืองที่สามารถไปเที่ยวลุ่มฟ้าสะพานสวรรค์มรดกโลกได้อีกด้วยนะคะ มองหาเส้นทางเที่ยวจีนใหม่ๆ แนะนำเที่ยวฉงชิ่งได้เลยค่ะ สามารถเซฟคลิปนี้เก็บไว้เป็นไอเดียเที่ยวจีน และกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรา ถ้าอยากเที่ยวจีนเที่ยวกับเราได้เลยซูเปอร์ทริปเที่ยวทั่วโลก